ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 มกราคม 2569 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือนะคะ Energy ของชาวเมษจะมีอะไรบ้าง Ten of Swords 10 ดาบเลยทีเดียวนะคะ Seven of Pentacles Eight of Pentacles Queen of Wands และ Eight of Wands นะคะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับคุณกำลังที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะที่เขาอาจจะเคยแบบปล่อยให้คุณมีความรู้สึกเสียใจเจ็บปวดผิดหวังนะคะ หรือว่าเคยจบกันลงไปด้วยความเจ็บปวดอาจจะมีความรู้สึกว่า <coughs> มีการทำอะไรลับหลังแล้วก็เลยแบบอยากให้มันจบปัญหาจบสิ้นปัญหาตรงนี้ไปเนาะอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณรู้สึกผูกพันมากๆ ที่คุณมีความรู้สึกว่าเราได้ทุ่มเทนะคะ เราได้ลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้ไปมากมาย เยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นเราที่เป็นฝ่ายที่เหมือนกับพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ พยายามในทุกวิถีทางนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีที่สุด อยู่รอดที่สุด แต่ก็ทำยังไงได้นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันอาจจะถึงเวลาหรือว่ามันอาจจะถึงมีความจำเป็นว่ามันจะต้องจบลงไปจริงๆนะคะ คุณน่าจะผ่านการที่จะต้องเยียวยานะ เยียวยาจิตใจต่างๆ จนทำให้คุณสามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้นะคะ พอคุณลุกขึ้นยืนได้แล้วเป็นอย่างไร คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างามนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลย และตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียแรงนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้พยายามฮีลตัวเองต่างๆ พยายามกับเรื่องราวของการงานการเงินที่ดีขึ้นมาอะไรเงี้ย คุณจะได้รับสิ่งที่ตอบแทนนะคะ ให้กับคุณ เรียกว่าเป็นสิ่งที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเลยทีเดียว เช่นจู่ๆคุณก็อาจจะได้รับการโปรโมทนะคะ หรือความสำเร็จอย่างที่คุณก็คาดไม่ถึง หรือว่ากิจการงานเจริญรุ่งเรือง เกินคาดนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการติดต่อจากใครบางคน หรือใครบางคนอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบเหมือนกับมีเสน่ห์มากๆ มีความ ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในแวดวงสังคมที่คุณอยู่ หรือในการงานเนี่ย เรียกว่า ตอนแรกคุณอาจจะแบบเจอปัญหาเยอะแยะมากมายถาโถมนะคะ ผ่านกับความเศร้าความทุกข์อะไรมา แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะยืนขึ้นได้อย่างสง่างาม คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง ใครคนหนึ่งคนคนนั้น Three of Pentacles Nine of Wands Five of Swords The Wheel และ King of Swords เขาอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเนาะ ในลักษณะที่โอเค อาจจะได้ เคยมีการที่ ได้พูดคุยกันมาบ้างแล้วล่ะนะคะ ในเรื่องราวของปัญหา ดูเขามีความรู้สึกว่า อยากที่จะพูดคุยหรือพบปะเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณนะ ทั้งๆที่ในอดีตเนี่ย มันมี เกี่ยวข้องกับคุณอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เหนื่อยจากเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะคะ เหนื่อยกับเรื่องของความ ไม่เข้าใจกัน หรือเข้ากันไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของ คนที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เลยแบบเหมือนกับ เคยสร้างกำแพงกับคุณด้วยนะ แต่ณตอนนี้เนี่ย มันเหมือนว่าเขาอยากที่จะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าอยากที่จะให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง อยากจะให้มีการเจรจาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่ามีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ภายใต้ท่าทีที่อาจจะดูแบบว่าเหมือนกับ ยังไม่ได้ โอนอ่อนผ่อนตามอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่า โชคชะตาอาจจะนำพานะคะ ให้เขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนั้น นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ เป็นคนที่แบบดูเหมือน เฉยนิ่งเย็นชาอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเคยมีการปะทะกันด้วยคำพูดด้วยนะคะ เคยที่แบบว่า มันมีเรื่องราวของความขัดแย้งอยู่ในเนี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็เหมือนกับว่าคงจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวในตัวเอง ก็คืออาจจะต้อง ฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น นะคะ การที่จะใช้ในเรื่องของอะไรล่ะ ความถูกต้องเข้ามาประกอบการตัดสินใจในครั้งนี้นั่นเอง และนี่ก็คือนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะ มิถุนตุลกุม ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มให้กับ ชาวเมษกันนะคะ ว่า สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ Nine of Cups The Hierophant Two of Swords Eight of Pentacles Page of Swords Seven of Pentacles น่าจะมีความผูกพันกันมากๆนะ Six of Wands Seven of Wands Nine of Wands ขอใบสุดท้ายนะคะ Nine of Pentacles ความรักในตัวเองนะคะ ดูเหมือนจะ ถ้าเป็นชาวเมษเองนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว ฉันรักตัวเองมากๆ สถานการณ์ตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนั่นเองนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่า มีการใส่อารมณ์ซึ่งกันและกันในอดีตเนาะหรือไม่ก็แบบเหมือนมีฝ่ายหนึ่งที่อยากที่จะแบบ ใช้อารมณ์นะคะ ในการแก้ปัญหาต่างๆนะ ก็คือเหมือนกับ ปะทะกันน่ะ ก็มีทั้งความทั้งรักทั้งโกรธแหละ แต่เหมือนยิ่งพูดจากันก็เหมือนแบบ ไม่เข้าใจกัน หรือเข้าใจกันไปคนละทิศละทางนะคะ การสื่อสารถูกตัดขาด อาจจะเหมือนกับมีการบล็อกหรือว่าไม่อ่านไม่ตอบอะไรแบบนี้นะคะ มีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารหรือการส่งข้อความการส่งข่าวสารอะไรเงี้ยมันมีปัญหาเกิดขึ้น ก็เลยมีการแบบเหมือนกับ ต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกทางเดินของตัวเองนั่นเอง แต่ในระหว่างที่ไม่คุยกันเนี่ยก็จะมีความ มีการสืบส่องด้วยนะคะ สืบส่องหนักมาก และอาจจะสืบส่องเจอว่า เฮ้ย ไม่มีเราเขาก็อยู่ได้นี่นา อยู่ได้ด้วยอย่างมีความสุขเลยทีเดียว มันก็เลยกระตุ้นทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่า ความคิดถึง กระตุ้นความคิดถึงว่าคิดถึงเรื่องราวในอดีต แต่จะทำยังไงได้ความคิดถึงตรงนี้มันมีอีโก้นะคะ ที่เคยมีเรื่องราวประเด็นกันมาเนาะ แต่มันก็อาจจะสู้กับความผูกพันไม่ได้ เพราะว่ามันมีความผูกพันมากมายเหลือเกินในอดีต อย่างเช่นในเรื่องของ เคยลงทุนลงแรงไว้เยอะ นะคะ เคยมีอะไรที่แบบ ร่วมกันมา เยอะแยะมากมาย ตรงจุดนี้ก็เลยว่า คงจะต้องเดินหน้านะคะ คงจะต้องเดินหน้าว่า จะต้องมีการพูดคุยเคลียร์เจรจาเพื่อให้หาข้อยุติที่ดีที่สุด ค่ะ แล้วก็มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนั่นเอง ก็จะต้องเห็นคนที่พยายามหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ดูเหมือนอีกคนนึงเนี่ย อาจจะเคย หนึ่งอาจจะเจ็บมามากก็ได้ สองอาจจะเหมือนกับว่าโอเคนะตอนนี้ฉันมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองละ จะมีหรือไม่มีก็ไม่สนละอาจจะเป็นลักษณะที่ ก็ขอดูต่อไป รอพิสูจน์ต่อไปก็แล้วกัน แต่ณตอนนี้ ทำยังไงได้ ฉันเหมือน move on ได้อะ แล้วฉันเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ การงานการเงินมันก็ดีขึ้นอะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบ ถ้าใครจะเข้ามาหรืออยากจะกลับเข้ามาอาจจะต้อง เหนื่อยหน่อย นะในการที่จะเอาชนะหัวใจฉันนั่นเองนะคะ เอาละมีใครเกี่ยวข้องนะคะ ณ ที่นี้ก็มีธาตุไฟนะ ธาตุลม นะคะ แล้วก็พฤษภ โอเค ต่อไปนะ เราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งว่า เราคิดเราก็รู้สึกยังไง อยากจะบอกอะไร I'm too weak to fight ฉันรู้สึก เหนื่อยเหลือเกิน อ่อนแอ ไม่อยากที่จะต่อสู้ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นละในตอนนี้ I just feel so unclear so I don't know what to do แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ที่จะให้มันดีขึ้น ยังคิดไม่ออกเลย I'm just protecting myself อาจจะเห็นว่าฉันร้ายหรืออะไรก็ตาม แต่ฉันก็ทำเพื่อที่จะปกป้องตัวเองเท่านั้นเอง I'm sorry that I let you down แล้วฉันก็อยากจะบอกว่าขอโทษด้วยที่ ทำให้เธอต้องผิดหวังในตัวฉัน I feel freedom where I stand now แต่ณตอนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกว่า ฉันก็ ยืนอยู่ตรงนี้ฉันก็มีอิสระดี และฉันก็มีความรู้สึกเธอก็เป็นอย่างนั้นนะ ฉันก็เห็นว่าเธอก็มีความสุขอยู่ได้โดยที่ไม่มีฉัน ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาว่ามีความลับ อะไรที่ซ่อนอยู่ I left when I saw you with someone มันจะมีความลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือฉันเดินออกมา เพราะ ฉันเห็นว่าเธอน่าจะมีใครบางคนอยู่ I love you unconditionally เธอไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะ It was my fault but I blame you. ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความผิดของฉันเองแหละ แต่ฉันก็โทษ บางครั้งฉันก็โทษว่าเธอเป็นคนผิด I wish I could share my good news with you. ตอนนี้ฉันอยากที่จะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆต่างๆอ่ะ อยากที่จะติดต่อเธอนั่นแหละ I bury myself in work to forget you. เธอจะรู้ไหมนะว่าฉันคิดถึงเธอมากนะ อันนี้เหมือนไพ่ใบนี้เลย Eight of Pentacles นะคะเนี่ย หมกมุ่นอยู่กับการทำงาน ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือ คิดถึง แต่ว่า ยังไม่รู้จะทำไงก็เลยแบบหันกลับไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของงานนะ เพื่อที่จะให้ลืมๆนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับ เมษกันนะคะ ว่าในเส้นทางนี้เป็นยังไง <coughs> Healing process อยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาเนาะ แต่ก็เยียวยาได้อย่างเนี่ย เหมือนกับ ก็แฮปปี้ดีอะ มันผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะแล้วก็ ในการเยียวยาเนี่ยมันเป็นไปอย่างอ่อนโยนกับตัวเอง friendship ในอดีตนี้คงจะเป็นแบบบางทีก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบ มากกว่าเพื่อนนะ หรือว่าลักษณะที่มีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมหรือว่าเป็นแบบ ถูกลดสถานะอะไรแบบนี้นะคะ commitment missing pieces better high ในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีเรื่องของ <coughs> ความคาดหวังนะคะ ในเรื่องของการมี commitment นะ อีกคนหนึ่งอาจจะคาดหวัง commitment อีกคนหนึ่งไม่ให้สถานะอะไรแบบนั้นก็ได้ แล้วก็มาถึงจุดที่แบบมันเสียใจน้อยใจแตกหักอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่า ห่างไป ในห่างความห่างไปเนี่ยมันเหมือนมาค้นพบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปนะคะ มีการแบบเหมือนหลบซ่อนตัวด้วยนะ การหลบซ่อนตัวเนี่ยเหมือนต้องการความแบบ safe zone นะคะ อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองก่อน เพราะว่าอาจจะยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า กับความกลัวหรือว่าความจริงบางอย่างนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อ ลักษณะ ของความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Passion โอ้ มี passion ที่สูงมาก lonely ความเหงา เปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง soulmate long distance relationship แล้วก็ Goddess of Thunder คุณจะรู้ดีว่าคุณมีลักษณะความสัมพันธ์เหล่านี้หรือเปล่านะคะ มันมีความรู้สึกว่า <coughs> เข้มข้นลึกซึ้งมากๆ มี passion ต่อกันมากๆ เหมือนกับ เป็นเคมีที่ตรงกันนะ แต่แล้วจู่ๆก็แบบเหมือนกับ ห่างกันไป จนทำให้รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างใช่ไหมเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง อาจจะมีความรู้สึกอยู่ในใจว่าคนนี้ใช่ soulmate ของเราไหม เขาใช่เนื้อคู่ของเราหรือเปล่า มันมีบางอย่างที่ว่ามันมีระยะทางระยะห่าง มีระยะทางขนาดนี้ทำไม เรารู้สึกถึงความคุ้นเคยซึ่งกันและกัน นะคะ บางคนอาจจะแบบเหมือนกับว่า มันมีแบบ ต้องห่างไกลกันหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนสายฟ้าฟาด จู่ๆก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือจู่ๆก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือ ค่ะ มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนแทบไม่เชื่อ ในเรื่องของสายตาตัวเองเลยทีเดียว นี่ก็คือลักษณะความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดู ข้อคิดนะคะ และคำแนะนำจาก Angel ให้คำแนะนำว่าอะไร Engagement Separation Forgiving and Learning Make the effort แล้วก็ very soon นะคะ มันเป็นเรื่องง่ายๆที่ว่า โอเค สองคนเนี้ย เคยมี commitment กัน บางคนอาจจะมั่นหมายแต่งงานละ หรือว่าเคยแบบตกลงละเป็นแฟนกัน หรือว่าอะไรที่มันดูมัน มี commitment ละนะ หรือว่าอะไรที่มันดูแบบ เกือบจะชัดเจนขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะ จู่ๆมันก็แบบพังลงไป มีการ separate แยกห่างนะคะเหินห่าง เลิกราห่างเหินก็แล้วแต่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้า เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ สิ่งที่คุณต้องการน่ะ มันจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ ถ้าคุณทำตามคำแนะนำจาก Angel 2 ข้อ 1 forgiving and learning ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้น เลขอันก็คือ make the effort นะคะ ได้ถามตัวเองว่าได้พยายามดีที่สุดแล้วหรือยังในที่ผ่านมานะคะ หรือว่าพยายามแล้วมันไปผิดทิศผิดทางหรือเปล่านะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ให้อภัย เรียนรู้ แล้ว พยายามใหม่อีกครั้งไหม หรือถ้าไม่ไหวนะคะ บางทีก็อาจจะมีสิ่งดีๆที่เข้ามาแทนที่นะคะ engagement ที่คุณ ไม่เคยได้รับ คุณอาจจะได้รับจากใครบางคนนะ ที่จะเป็นโซเมทที่แท้จริงของคุณก็ได้ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู ข้อคิดสำหรับ เมษกันนะคะ ข้อคิดนี้คืออะไร You always have a choice จงระลึกไว้เสมอนะคะว่าคุณมีทางเลือกนะ ไม่ได้ติดอยู่กับอะไรที่เป็นทางตัน It's not what you think มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดนะคะ Believe in yourself แต่จงเชื่อในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง This too shall pass คือมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามามันเหมือนเป็นบทเรียนนะคะ บทเรียนที่เราไม่ควรจะไปนั่งเสียอกเสียใจหรือว่าจมกับมันมากจนเกินไปเนาะ บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้จริงๆนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของเมษนะคะ ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบที่แท้จริง เรามีคอร์สนะคะสอนออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ ใครที่ต้องการดึงดูดนะคะ เนื้อคู่ soulmate twin flame นะคะ twin ray หรือว่าคนที่ดีที่สุด คนที่คุณต้องการให้เขามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายเนาะ ด้วยการใช้กฎแรงดึงดูด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ โชคดีมีความสุขมากๆ และไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ